ตัวนี้เป็นก๊อกนะครับ ก๊อกสิบเก้า ตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Zoraki เก้าศูนย์หก ปืนไซส์เล็กนะฮะ เล็กมากครับ เทียบกับฝ่ามือ เล็กมากนะครับ ไซส์เล็กมาก ตัวนี้สีดำล้วนนะครับ แม็กก็เป็นเหล็กนะฮะ แมกกาซีนก็เป็นเหล็ก ปืนไซส์เล็กแต่มีตัวแขวนสไลด์นะครับมีตัวแขวนสไลด์ ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะฮะรุ่นอื่นนี่จะไม่มีตัวแขวนสไลด์ ตัวนี้นี่เวลาเอาสไลด์ลงก็กดได้เลยนะฮะ เป็นระบบ single action ตัวนี้นะครับ สวยครับ ขนาดเล็ก เล็กมากครับพกง่าย รูปร่างสวยมากนะครับด้ามจับถนัดมือครับจับพอดีมือเลยครับล่องมือ จับ ถนัดมือมาก ล่องมือนะฮะ จับถนัด สวยครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ Zoraki เอ็ม เก้าศูนย์หก Blank Gun นะครับปืนไซส์เล็กเล็กมากครับ เทียบกับฝ่ามือ เดี๋ยวจะลองบรรจุกระสุนให้ดูนะฮะ ไอ้ลูกลูกลูกที่ใช้วันนี้จะเป็นลูกอ่า โอกุซานนะครับ สีทองกับอีกอันหนึ่งจะเป็น โอกุซานกล่องสีเงินนะฮะ ดูนะครับ แมกกาซีนจะเป็นสีเงิน แต่ลูกจะเป็นสีเงินกับสีทอง ปลอกกระสุนนะฮะ อันนี้สีทอง ตัวนี้สีเงิน หัวจีบจะไม่เหมือนกันนะครับหัวมันนะฮะหัวจีบต่างกันนะฮะ หัวจะไม่เหมือนกัน เรามาลองปอกสีทองกันนะฮะ ตัวนี้จะบรรจุได้ หกนัดนะครับ แมกกาซีนจะบรรจุได้หกนัด เรียบร้อยนะฮะเรามาดูการคัดปลอกของ ปืนไซส์เล็กรุ่นนี้กันนะฮะ ลูกเข้าลำกล้องนะฮะ ดูการคัดปลอกนะฮะ กดแม็กครับสไลด์ค้าง ทดสไลด์ได้เลยนะฮะ แม็กออก นี้เรามาดู กระสุนสีเงินบ้างนะครับกระสุนสีเงิน กระสุนสีเงินนะฮะ กระสุนสีเงิน ได้หกนัดนะฮะ สี่ ห้า หก ตัวนี้ใส่ง่ายครับ สีเงินก็สวยอีกแบบนะครับ แต่หัวจีบจะไม่เหมือนกัน ลองดูการคัดปลอกนะครับกระสุนสีเงิน ยี่ห้อโอโกซาเหมือนกันนะฮะ ลองดูนะฮะ กระสุนเข้าลำเพลิงตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ บอกกระสุนสีเงิน ดูการคัดปลอกครับ โอเคครับไม่ติดครับ ไม่ติดขัดโอเคใช้ได้ครับ ทั้งสีเงินและสีทอง ใช้ได้นะครับ สวยครับ เล็กกระทัดรัด เหมาะแก่การพกพา ทรงก็สวยครับ ชอบด้ามจับนะครับถนัดมือ เข้าร่องนิ้วอะฮะ จับถนัดมาก เยี่ยมจริงรุ่นนี้สุดยอดครับ ปืนไซส์เล็ก ที่มีตัว ปลดสไลด์มีทางควันแขวนสไลด์ ใช้ง่ายครับ เหมาะแก่การพกพา ตัวนี้เยี่ยมครับ ดูขนาดนะครับ แตกต่างกันเห็นได้ชัด ระหว่างก๊อกสิบเก้ากับ Zoraki เก้าศูนย์หก ไซส์ต่างกันครับเห็นชัดครับ ขนาดต่างกัน เห็นได้ชัด ว่ามันเล็กกว่ามาก ดูนะครับความเล็กนะฮะ เล็กกว่ามากครับ ยกนิ้วไว้เลยครับปืนไซส์เล็ก รูปทรงสวยงาม